สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรายการเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางทุกๆท่านเจ้า เช้านี้เสียงตามสายมาส่งกระจายเสียง ในเช้าวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ตรงกับแฮมสี่ค่ำเดือนหกเหนือนะเจ้า แล้วก็เจ้านี้เจ้าวันจันทร์ก็มีข่าวสารนะเจ้าที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้กับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านได้รับทราบกันนะเจ้า สำหรับกิจกรรมแรกของทางเทศบาลนะเจ้าก็ <coughs> เป็นกิจกรรมของทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านกลางนะเจ้าในเรื่องของ โครงการเสริมสร้างความร่วมมือการจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานนะเจ้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทางโรงเรียนเองเพิ่นจะมีกิจกรรมนะเจ้าใน วันเสาร์ที่ยี่สิบสองก็คือวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยนะเจ้า มีกิจกรรม มอบใบสัมฤทธิบัตรนะเจ้าให้กับนักเรียนชั้นอนุบาล ปีที่สามนะเจ้า มอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกมัธยมศึกษาปีที่สามนะเจ้าที่จบ การศึกษานะเจ้าสำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะเจ้า โดยพิธีมอบสัมฤทธิบัตรก็จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ยี่สิบสองเวลาบ่ายสามโมงนะเจ้าที่อาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านกลาง แล้วก็ในช่วงแลงช่วงค่ำเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาหรือว่าหกโมงแลงนะเจ้าก็จะมีงานเปิดบ้านกลาง ร่วมกันสร้างงานวิชาการหรือว่า Open House นะเจ้าที่บริเวณสนามหญ้านะเจ้าภายในโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านกลางอันนี้ก็เอา มาประชาสัมพันธ์นะเจ้าให้กับ พ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองได้รับทราบในส่วนของกิจกรรมของโรงเรียนนะเจ้า สำหรับข่าวต่อมานะเจ้าซึ่งก็เกี่ยวข้อง กับท้องถิ่นทั่วประเทศว่าจะเป็นอบจ.เป็นเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครนะเจ้า รวมถึงอบต.อ่า อบรวมอบต.นะเจ้า ก็มี เมืองพัทยานะเจ้ากรุงเทพมหาอ๋อมีสุมาภัยมีอบต.ตวยนะเจ้าถือว่าเป็นท้องถิ่นเนาะเพราะว่าประเทศไทยเรามีท้องถิ่นก็คือไล่ตั้งแต่อบจ.มานะเจ้าเทศบาลอบต.กรุงเทพมหานครเมืองพัทยาเหล่านี้ถือว่าเป็น ท้องถิ่นนะเจ้า ถือว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ในวันที่ สิบแปด มีนาคมก็คือวันพุธเนี่ยนะเจ้า ก็จะเป็นวันท้องถิ่นไทยนะเจ้า ก็สืบเนื่องมาจากที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติคือวันที่ สิบแปด มีนาคมของทุกปีเป็นวันท้องถิ่นไทยนะเจ้า เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะเจ้าที่พระองค์ท่านได้ทรงมีพระบรมราชโองการนะเจ้าให้ยกฐานะของตำบลท่าฉลอมนะเจ้าขึ้นเป็นสุขาภิบาลท่าฉลอมนะเจ้าเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดนะเจ้า ถือว่า เป็นปฐมบทนะเจ้าเป็นการเริ่มต้นแห่งการปกครองท้องถิ่นไทยนะเจ้าแล้วก็ถือว่าเป็นรากฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระดับท้องถิ่น นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันก็รวมแล้วเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยสาม ปีนะเจ้าที่การปกครองท้องถิ่นไทยได้พัฒนามาโดยลำดับนะเจ้าปัจจุบัน ประเทศไทยเรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะเจ้า ก็มี อบจ.หรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลนะเจ้าองค์การบริหารส่วนตำบลกรุงเทพมหานครและก็เมืองพัทยารวมถึงหมด เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า แห่งนะเจ้า แล้วก็ ในโลกปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปนะเจ้าบอกว่าจะเป็นความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของแนวโน้มประชากรสูงวัยก็ทำให้ท้องถิ่นนะก็ต้องปรับตัวให้ทันนะเจ้าแล้วก็จะต้องดูแล ประชาชนนะเจ้าให้ ได้อยู่ดีมีสุขนะเจ้าตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะเจ้า ใน วันพุธนะเจ้าในวันพุธทางจังหวัดลำพูนเองก็มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันท้องถิ่นไทยนะเจ้าก็จะมีการวางพวงมาลาราชสักการะอนุสาวรีย์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ศาลากลางหลังเก่านะเจ้าก็จะเริ่มกันตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงประมาณ เจ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปนะเจ้าทางเทศบาลเราก็จะได้ไปร่วมในกิจกรรมดังกล่าวโดยนะเจ้าก็เป็นเรื่องราวของวันสำคัญที่เอามาฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าที่อยู่ในเขตของเทศบาลนะเจ้าเราได้รับทราบในเรื่องของวันสำคัญดังกล่าวนะเจ้า มาถึงกิจกรรมงานบุญสำคัญเหมือนกันนะเจ้าของทาง ชุมชนนะเจ้าหมู่บ้านในตำบลบ้านกลางเฮา วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามมีนาคมนี้นะเจ้าที่วัดพระสิงห์เคิ่งเปิ้นก็จะมี งานยกจ้อฟ้าเอกนะเจ้าจะเริ่มกันเวลาเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะเจ้าถือว่าการยกจ้อฟ้าเป็นการทำบุญสร้างมหากุศลนะเจ้าโดยเฉพาะเป็นจ้อเอกตยนะเจ้าทางวัดพระศรีเคิ่งเองก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมทำบุญนะเจ้าในการสมทบสร้างพระวิหารหลวงหลังงามทรงล้านนานะเจ้าแล้วก็ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพโฮงตาลนะเจ้าในงานยกเจ้าฟ้าเอกได้ก็แจ้งความประสงค์แจ้งรายชื่อนะเจ้าได้ที่ ป้าหลวงบ้านนะเจ้า ผู้ช่วยหรือคณะกรรมการหมู่บ้านนะเจ้าหรือว่าสธนะเจ้าที่อยู่ในเขตของบ้านพระสิงห์เคิ่งก็ได้นะเจ้าก็เชิญชวน พุทธศาสนิกชนได้ร่วมในงานทำบุญของทางวัดพระสิงห์เคิ่งนะเจ้าหมู่ที่หกตำบลบ้านกลางเฮาได้นะเจ้า นอกจากนี้นะเจ้าทางหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลบ้านกลางนะเจ้าก็ จะได้จัดกิจกรรมโครงการบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนนะเจ้า เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพนะเจ้า สองเมษายนนะเจ้า โดยกิจกรรมดังกล่าวนะเจ้าเป็น กิจกรรมบรรพชาแล้วก็อุปสมบทนะเจ้าภาคฤดูร้อนก็จัดขึ้นระหว่างวันที่สามสิบมีนาคม ถึงห้าเมษายนนะเจ้าที่วัดร่องซาวหมู่ที่เจ็ดนะเจ้า ในวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าก็จะมี พิธีฝึกซ้อมนะเจ้าพิธีฝึกซ้อมแล้วก็ห้ามลงทะเบียนมีพิธีปลงผมนะไม่ใช่ห้ามลงทะเบียนนะเจ้ามีพิธีปลงผมแล้วก็จะซักซ้อมการบรรพชาอุปสมบทนะเจ้าแล้วก็ ในวันอาทิตย์ที่สามสิบก็จะมี กิจกรรมแห่นะเจ้าขบวนแห่ลูกแก้วแห่นาคนะเจ้า ในส่วนของ กิจกรรมในช่วงตลอดโครงการนะเจ้าตั้งแต่วันที่สามสิบมาจนถึงวันที่ห้านะเจ้าก็จะมีเรื่องของการเดินบิณฑบาตในเรื่องของการทำวัดสวดมนต์นะเจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากจะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพต่างๆนะเจ้าก็สามารถที่จะ สอบถามกับทาง คณะสงฆ์นะเจ้าของทาง ตำบลบ้านกลางเฮาได้นะเจ้าเพราะว่าก็มี การประชาสัมพันธ์นะเจ้าเรื่องของเจ้าภาพต่างๆหลายอย่างหลาย หลายสิ่งเหมือนกันนะเจ้าก็ บอกว่าจะเป็นนะเจ้าในเรื่องของผ้าไตรนะเจ้าในเรื่องของ น้ำปานะนะเจ้า ในเรื่องของ กิจกรรม ต่างๆนะเจ้าเดี๋ยว ก็ จะขออนุญาตนะเจ้าประชาสัมพันธ์นะเจ้าให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะเจ้าเจ้าท่านใดอยากจะเป็น เจ้าภาพนะเจ้าผ้าไตรบวชเณรนะเจ้าไตรละห้าร้อยบาทนะเจ้าเจ้าภาพบาทก็ชุดละ หนึ่งพัน บาทเจ้าภาพภัตตาหารเจ้าภัตตาหารเพลน้ำปานะก็มื้อละ สองพัน บาทนะเจ้าก็จัดทำมาถวายเองก็ได้นะเจ้าอันนี้เนาะ อ่าหรือว่าจะร่วมทำบุญตามแต่กำลังศรัทธาก็ได้นะเจ้า จะเป็นเจ้าภาพอ่าผ้าไตรบวชพระนะเจ้าไตรละ หนึ่งพัน บาทนะเจ้าเจ้าภาพทุนการศึกษาก็ทุนละ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะเจ้าก็ติดต่อขอร่วมเป็นเจ้าภาพนะเจ้าร่วมทำบุญได้ที่พระอธิการพนมไพรนะเจ้า พระสราวุธประภัสโรนะเจ้าพระมหาสถาพร สุริยา สักสักโกนะเจ้า หรือว่าที่เจ้าอาวาสทุกวัดนะเจ้าหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้าก็จะได้ฝากประชาสัมพันธ์เชิญชวน พ่อแม่พี่น้องร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะเจ้าในงาน บรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนนะเจ้าในปีนี้ของทางหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลบ้านกลางแล้วก็ทางคณะสงฆ์ตุยนะเจ้า และสำหรับช่วงท้ายของเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางในวันนี้นะเจ้าก็ขออนุญาตรายงานในเรื่องของ สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะเจ้าช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าสถานการณ์ค่อนข้างที่จะ มีความรุนแรงนะเจ้าก็คือ มีปริมาณของฝุ่นค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวนะเจ้าแล้วก็การตรวจวัดจุดฮอตสปอตนะเจ้าจุดฮอตสปอตที่พบในจังหวัดลำพูน ในวันที่สิบหกที่ผ่านมานะเจ้ามีถึงสิบห้าจุดนะเจ้า อยู่ที่อำเภอลี้สี่จุดนะเจ้า อำเภอต้งหัวจางหนึ่งจุดอำเภอบ้านโฮ่งสองจุดอำเภอป่าซางหนึ่งจุดนะเจ้าก็ในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันก็คงบ่ใช่เฉพาะ การได้รับผลกระทบที่อำเภอเมืองลำพูนหรือว่าที่จังหวัดลำพูนเฮาที่เดียวเพราะว่าการเผาป่า ในพื้นที่โดยรอบนะเจ้าจังหวัดข้างเคียงลำปางก็ดีหรือว่าเชียงใหม่ก็ดีก็ส่งผลกระทบถึงลำพูนเฮาเหมือนกันนะเจ้าดังนั้นก็ เรื่องของอากาศช่วงนี้ก็คงต้องดูแลสุขภาพของตัวเองกันเป็นพิเศษออกนอกบ้านก็สวมใส่หน้ากากอนามัยกันตัวสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวนะเจ้าโดยเฉพาะเรื่องของระบบทางเดินหายใจเรื่องของปอดเนี่ยนะเจ้า เอาละเจ้าวันนี้เวลาของการส่งกระจายเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางหมดเวลาลงแล้วเจ้ามาปะกันได้ใหม่ในวันพุธเวลาเดิมหลังเคารพธงชาติแปดโมงเช้าวันนี้ข้าเจ้าพิมพ์ผกาต้นแก้วทำหน้าที่ผู้ประกาศต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะเจ้าปะกันได้ใหม่ในวันพุธขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังวันนี้ลาไปละเจ้าสวัสดีเจ้า